สวัสดีครับผม ครับพบพ้อกับบ่าวนาคาอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวนาคานะครับ บ่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ หรือว่ารับชมทางช่อง YouTube นาคา ชาแนล นะครับ ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนาคานำแน่ก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ที่สิทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ คลิปที่เฮาทำนะครับ เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับ และก็ได้ความรู้อย่างแน่นอนครับ ครับ อย่างคลิปที่ผ่านมานะครับ พี่น้องก็คือสิได้เห็นกันแล้วนะครับ กับการเริ่มต้นนะครับ จากการเตรียมดิน ตีดินนะครับ ซึ่งใช้รถแทรกเตอร์นะครับ ตีดินให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มีการใช้รถไถเดินตามยกร่อง แล้วก็โรยปุ๋ยคอกนะครับ นี่คือปุ๋ยคอกที่โรยตามร่องนะครับ มาคลิปนี้คลิปที่ 2 นะครับ ก็สิเริ่มต้นจากการแต่งร่องนะครับ แต่งร่องก็คือ หลักง่ายๆก็คือเฮาเอาตามสภาพดินฟ้าอากาศนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับ เมษายนก็เป็นช่วงของโรคโควิดกำลังระบาดพอดีพี่น้อง นี่ครับ ร่องที่แต่งแล้วนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง ตัวนั้นก็แต่งแล้วนะครับ แต่ฝนตกมาใส่นะครับ ก็คือง่ายๆนะครับ ก็คือเฮาขุดดินขึ้นมาให้มันเป็นคันฝั่งทั้งสองฝั่ง แล้วก็หัวส้นนะครับ หัวส้น หัวท้าย คือเวลาเฮาหดน้ำนะครับ น้ำมันก็สิได้บ่ได้ไหลหนีไปไสนะครับ มันสิได้ขัง เพิ่มความชุ่มชื้นได้โดนขึ้นนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเลยนะครับ เฮาก็บ่ต้องแต่งคูก็ได้นะครับ ปล่อยยกร่องแล้วก็เกลี่ยๆดินให้มันเสมอกันแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ หลังจากแต่งร่องเสร็จนะครับ แต่งร่องเสร็จเนี่ยก็สิวางท่อนะครับ วางท่อระบบน้ำนะครับ คือบ่าวนาคารอบนี้สิบ่ใส่สปริงเกอร์นะครับ สิใส่สายยางหดนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วนั้นใส่สปริงเกอร์ ปัญหาของการใส่สปริงเกอร์ก็คือข้าวโพดมันสูงครับพี่น้อง ในเมื่อข้าวโพดมันสูงนะครับ สูงกว่าสปริงเกอร์เฮานะครับ เวลาหดมันก็บ่ทั่วถึงนะครับ รอบนี้นะครับก็สิบ่ใส่สปริงเกอร์นะครับสิใส่สายยางหดเอานะครับ เอาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆก็แล้วกันครับในช่วงนี้นะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแต่งร่องเสร็จเรียบร้อยทุกร่องแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ มาเบิ่งการต่อท่อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ต่อท่อระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งนะครับ คืออย่างที่บอกนะครับ รอบนี้สิใส่สายยางหดนะครับ ก็คือร่องนี้เป็นร่องยางนะครับผมนี่ครับ ต่อสายยางออกจากนี้นะครับ ต่อสายยางออกจากนี้ครับ ยางหด ออกซ้ายขวาได้นะครับ ก็เพื่อเป็นการประหยัดสายยางนะครับบ่ต้องใช้สายยางยาวหลาย เราก็เลยเดินท่อตรงกลาง แปลงนะครับ เพื่อสิย่างซ้ายย่างขวา นะครับ ถ้าวางริมนั้นก็ต้องใช้สายยางยาวเลยนะครับผม ระดับ สายยางที่หดนะครับก็สิประมาณ หดได้ประมาณ 3-4 ร่องนะครับ ความ แรงดันของน้ำนะครับ เราก็เลยเว้น มาอีกจุดหนึ่งก็คือ จากนั้นมานี่ก็คือ6ร่องนะครับ ก็คือทางปุ่นแน่3ทางพี่ไปอีก3นะครับ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ร่องนี้ใหญ่แน่ย่างสะดวกครับร่องนี้ พี่น้องอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อันนี้เอาไว้หยัง <laughs> คือท่อเก่านะครับ ปกติใส่ระบบสปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์ก็สิต่อท่อออกจากนี้ ไปนี่คือกันนะครับ แต่ว่าเอาท่อเก่ามาใส่นะครับ ก็เลย คาไว้อย่างซี่นะครับ เพราะว่ามันมีวาล์วปิดไว้ เราก็สิบ่ได้ต้องเปลี่ยนไอ้ข้อต่อตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากใส่สปริงเกอร์เสริมเราก็ใส่ได้เลยนะครับผม ก็นี่อีก1จุดนะครับ เป็น3จุดแล้ว สำหรับแปลงนี้3จุด 4จุดนี้นะครับผม 4จุดนี้ พี่น้องหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า ท่อขนาดนี้คือท่อขนาดใดนะครับ นี่คือท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ เราก็ลดออกมาเป็นนิ้วหนึ่งนะครับ ใส่สายยางนิ้วหนึ่ง สำหรับ ปั๊มน้ำนะครับ ที่บ่าวนาคาใส่คือปั๊มน้ำ2แรงนะครับ พาเบิ่งปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ แยกไปได้อีก สายหนึ่งนะครับ แต่ว่าแปลงนี้สิจงไว้ปลูกผักนะครับ โดยเบื้องปั๊มน้ำครับนี่คือ ท่อที่มาจากปั๊มน้ำนะครับ เอาต่อ3ทาง อย่างเร็วนิดนึง ครับมาถึงแล้วครับปั๊มน้ำครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปอีกแปลงหนึ่งนะครับตัวนี้ปลูกข้าวโพดที่ทุ่งนาผมครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ถ้าคือเฮาสิหดตัวนี้เฮาก็เอามาใส่ท่อตัวนี้นะครับ ตอนนี้ใส่ตัวนี้อยู่ก็ ใส่ท่อนี้ ส่วน บ่อน้ำนะครับผม นี่คือแหล่งน้ำนะครับ ตอนนี้ก็บกลงหลายเติบนะครับ แต่ก็สามารถอยู่ความปีได้ครับ บ่อนี้ครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงปลาไว้พร้อมนะครับขนาด2แรง2นิ้วนะครับเขาก็ ลดท่อจาก2นิ้วมาเป็นนิ้วครึ่งนะครับเพื่อความ แรงของน้ำนะครับ ให้เบิ่งแปลงอีกนิดนึงนะครับ นี่ปลูกในทุ่งนาครับแต่ช่วงนี้ก็ เมษาสิเบิดแล้วนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิทันบ่ ถ้าคนบ่ทันกับ งัวล่ะครับทัน นะครับ เอาสำหรับช่วงนี้ เดี๋ยวบานาคาสิพา ไปเบิ่งขั้นตอนการปลูกต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเอาสายยางมาแล้วก็หด ฉีดน้ำแล้วก็ปลูกได้เลยครับ ไปเบิ่งขั้นตอนการปลูกได้เลยครับผม ครับพี่น้องครับก็มาถึงขั้นตอนการปลูกข้าวโพดแล้วนะครับผม ครับก่อนจะปลูกนะครับเราก็รดน้ำนะครับ ซึ่งบ่าวนาคาก็ รดน้ำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ รดพอหมาดๆนะครับ แล้วก็ ถิ่มไว้ให้มันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อว่า ขี้ดินสิบ่ติดมือเฮานะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับผม ครับและมื้อนี้นะครับ บ่าวนาคาก็มี ข้าวโพดพันธุ์ใหม่นะครับ ที่สิมาทดลองปลูกนะครับ เป็นข้าวโพดนมสดนะครับ เป็นข้าวโพดกินดิบได้ว่าซั่นนะครับบ่าวนาคาก็บ่เคยปลูกว่าเทื่อนะครับ เห็นเพิ่นลงขายในเพจนะครับ ก็เลยสั่งซื้อมานะครับ1ซองครับผม พันธุ์สโนไวท์ขาวนะครับ1ซองครับ199 บาทนะครับ บ่าวนาคาได้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวสิมาทดลองปลูกจากซองหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าได้ผลจังใดก็จังสิสั่งซื้อมาปลูกนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเนื้อในของเพิ่นพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ เคลือบ น้ำยาโดยสีชมพูนะครับ สวยงาม นะครับก็สิมาเบิ่งพร้อมกับวิธีปลูกเลยนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับการปลูกข้าวโพดนะครับบ่าวนาคาก็ หลังจากที่เฮายกร่องแต่งร่องเรียบร้อยแล้วนะครับรดน้ำเรียบร้อย นะครับ ก็หยอด หลุมละเม็ดนะครับหลุมละเม็ด ใส่ไม้ กดลงไปประมาณจากเส้นหรือ2เส้นนะครับแล้วก็เอาเม็ดข้าวโพดลง แล้วก็มือกดนะครับ ความห่างของต้นข้าวโพดนะครับก็ประมาณ 25-30 เซนนี่แหละครับ ลงนะครับ ห่างเขาก็กลับมาแล้วครับพี่น้องประมาณ20ก็ได้ครับ หยอดลงไป หลุมละเม็ดพอนะครับไม่ต้องไปหอด2 เม็ดนะครับเพราะว่า ข้าวโพดมันงอกดีอยู่แล้ว ลำบากนิดนึงเด้อครับพี่น้อง ทายเองครับปลูกเองครับ แต่ก็เฮ็ดให้พี่น้องพ่อให้พี่น้องเข้าใจนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่กำลังทดลองปลูกนะครับ ข้าวโพดนมสด ทานดิบได้ว่าซั่นนะครับ พี่น้องเคยปลูกหรือพี่น้องเคยกินแล้วก็คอมเมนต์มา ได้นะครับ บอกเรา90กันแน่ ว่ามันเป็นจังได ดินยังแสะแน่นะครับ กดลงไปประมาณนี่แหละครับพี่น้องเส้นหนึ่ง หรือ2 เส้นนะครับ ถ้ามันตื้นเกินไปนะครับ ก็สิทำให้ ต้นมันบ่ค่อยแข็งแรง บ่ค่อยแข็งแรงย้อนว่าหากมันอยู่ตื้น พอหากมันอยู่ตื้นเวลาถือลมถือหยังมันก็สิล้มง่ายนะครับ แต่ถ้าลึกเกินไปนะครับมันก็สิงอกช้า รวมไปถึงบางที่ก็บ่งอกนะครับเพราะว่ามันลึก ก็ประมาณ อย่าให้ต่ำกว่าเส้นหนึ่งนะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับบ่าวนาคาก็ได้ทำการปลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ10 ร่องนะครับผม ซึ่งนับจากนี้นะครับก็สิ อีกประมาณ1สัปดาห์นะครับหรือว่า1อาทิตย์ค่อยสิมาปลูก ที่เหลือนะครับผม สำหรับ ร่องนี้นะครับ ก็คือข้าวโพดที่ บ่าวนาคาซื้อมานะครับเป็นข้าวโพดนมสดนะครับซึ่งเป็นการทดลองปลูกครั้งแรกนะครับผม ส่วนอีก9ร่องที่เหลือไอ้ที่ปลูกมื้อนี้นะครับก็เป็น พันธุ์ สวีทพิงค์นะครับ เป็นพันธุ์สวีทพิงค์นะครับ เบิดพอดีนะครับผมเปื้อนหมดละ นี่นะครับส่วนที่เหลือก็สิปลูก จัมโบ้สวีทนะครับ ซึ่งก็สิเว้นระยะประมาณ 1 สัปดาห์ครับพี่น้อง 1 สัปดาห์หรือว่า 1 อาทิตย์นะครับ เพื่อว่านะครับ ข้าวโพดนะครับ ปลูกพร้อมกัน มันก็สิได้ผลผลิตพร้อมกันนะครับ อาจสิขายบ่ทันนะครับ ก็สิเฮ็ดให้แก่ แล้วก็เสียถิ่มซื่อๆนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงสิเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนาคานำนะครับ YouTube กับนาคา ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม